สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆอร่อยด้วยกับครัวแม่หงค่ะ วันนี้แม่หงจะพาทำขนมบัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อน พร้อมวิธีปั้นขนมบัวลอยเป็นรูปฟักทองให้น่ากินด้วยค่ะ จะทำไว้กินเองหรือทำไปทำบุญตักบาตรยิ่งดีเลยค่ะ และแม่หงก็จะทำไว้ใส่บาตรเนื่องในวันมาฆบูชาเหมือนกันค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราค่ะ ขั้นตอนแรกแม่หงจะนำฟักทองที่ปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ห้าร้อยกรัม นำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือนึ่งจนกว่าฟักทองของเราจะสุกดีค่ะ ระหว่างรอฟักทองสุกนะคะ แม่หงจะมานวดแป้งส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ จะใช้แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็น้ำใบเตยประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ตักใส่ทีละน้อยนะคะ แล้วเราก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะคอยเติมน้ำใบเตยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ แม่หงก็ได้นวดแป้งจนได้ที่เหนียวนุ่มดีเนียนดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ภาชนะปิดแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เรามาดูส่วนของฟักทองก็ได้สุกดีแล้วค่ะ แม่หงก็จะนวดกับแป้งข้าวเหนียว สามร้อยกรัมค่ะ เราจะใส่มะพร้าวอ่อนขูดหนึ่งลูกค่ะ ตามด้วยกะทิกล่อง ห้าร้อยกรัมค่ะ เราใช้สองกล่องก็เป็น ห้าร้อยกรัม ตามด้วยน้ำมะพร้าว สามร้อยกรัม น้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อมาเราจะมาบดฟักทองให้ละเอียดนะคะ แม่หงจะบดขณะที่ฟักทองยังร้อนนะคะ เราจะบดง่ายค่ะ วิธีการบดนี้เราจะใช้ทัพพีหรือช้อนส้อมบดก็ได้นะคะ ตามความถนัดความชอบค่ะ หลังจากที่เราบดจนละเอียดแล้วนะคะ เราจะพักไว้ให้พออุ่นนะคะ ต่อมาเราก็จะนำมานวดกับแป้งเลยค่ะ เราก็นำแป้งข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ และเราก็ค่อยคลุกเคล้านวดให้แป้งกับฟักทองของเราเข้ากันดีค่ะ ระหว่างนี้แม่หงจะยังไม่เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวแป้งของเราจะเหลวเกินไปค่ะ เพราะฟักทองของเรายังมีน้ำอยู่ค่ะ เราจะนวดแป้งและฟักทองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันดี เป็นเนื้อเนียนละเอียดดีเลยนะคะ แม่หงก็ได้นวดแป้งและฟักทองจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเนียนละเอียดดีแล้วค่ะ โดยที่ไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ แป้งของเราเนียนนุ่มมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราก็ใช้แป้งข้าวเหนียวโรยใส่ถาดนะคะ เป็นแป้งนวลค่ะ และเราจะมาปั้น ปั้นแป้งเป็นก้อนๆกลมๆนะคะ กลมใหญ่ประมาณหนึ่งเหรียญบาทค่ะ หรือตามความชอบนะคะ แม่หงจะปั้นไว้อย่างนี้จนเสร็จนะคะ แม่หงก็ได้ปั้นแป้งส่วนสีเหลืองจนเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำรูปฟักทองกันค่ะ โดยนำแป้งส่วนสีเขียวมาปั้นนะคะ หรือจะไปปั้นก็ได้นะคะ ตามความถนัดเลยค่ะ ต่อมาเราก็นำก้อนแป้งสีเหลืองค่ะ แล้วเราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ทำเป็นรูปฟักทองค่ะ เราจะแบ่งเป็นสัดส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แม่หงจะแม่หงจะแบ่งเป็นสี่ สี่ส่วนนะคะ ให้เท่าๆกัน เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มตรงกลางให้เป็นรูนะคะ แล้วนำแป้งส่วนสีเขียวมาทำเป็นขั้วของฟักทองค่ะ มีฟักทองสีเหลืองแล้วก็ขั้วฟักทองสีเขียว เวลาเราทำขนมออกมาจะออกมาสวยมากค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนเสร็จนะคะ อาจต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะ ต้องใช้ความอดทนมากๆค่ะสำหรับท่านที่ต้องการทำขนมฟักทองนะคะ ที่เป็นรูปฟักทองค่ะ แม่หงจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ
เก่งเลยแม่ แม่นี่สุดยอดมากเลยค่ะ ถ้าถ้าแม่ถ้าแม่ทำสวยโรงเรียนจะให้โรงเรียนจะให้เงินเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะแม่ง่วงอ๋อ
แม่หงก็ได้ปั้นรูปฟักทองจนเสร็จเรียบร้อยจนหมดแล้วนะคะ ส่วนแป้งสีเขียวเหลือแม่หงก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ไว้ใส่ในหม้อได้เลยค่ะ แม่หงก็จะเตรียมน้ำแข็งใส่น้ำนะคะ เพื่อไว้น็อกขนมค่ะ พอน้ำร้อนเดือดเราก็นำแป้งบัวลอยฟักทองลงไปต้มเลยค่ะ เราจะต้มจนกว่าบัวลอยของเราจะสุกลอยขึ้นมานะคะ ระหว่างที่รอแป้งสุกเราก็ใช้กระชอนคนนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อและไม่ให้ติดกันค่ะ บัวลอยของเราลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าบัวลอยของเราเริ่มจะสุกแล้วค่ะ พอลอยตัวขึ้นมาสักพักเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตักไปนอกน้ำเย็นค่ะ พอบัวลอยของเราลอยตัวขึ้นมาสักพักแล้วเราก็ตักนอกน้ำเย็นแบบนี้เลยค่ะ พอเราเสร็จส่วนของแป้งบัวลอยแล้วนะคะ เรามาต้มส่วนของน้ำกะทิค่ะ นำกะทิใส่หม้อนะคะ เราใช้กะทิห้าร้อยกรัมค่ะ ใช้กะทิกล่องละสองร้อยห้าสิบกรัมสองกล่อง ตามด้วยน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวน้ำหอมสามร้อยกรัม น้ำตาลมะพร้าวสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ หรือจะใส่เป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บแทนก็ได้นะคะ ตามด้วยเกลือประมาณสองช้อนชานะคะ อย่าลืมใบเตยเพิ่มความหอมประมาณสองใบค่ะ เราจะต้มจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีนะคะ พอน้ำกะทิของเราเริ่มอุ่นๆ เริ่มมีไอความร้อนขึ้นมานะคะ เราก็นำแป้งบัวลอยของเราลงใส่ในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำกะทิของเราเดือดนะคะ สำหรับน้ำตาลนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลปี๊บแทนก็ได้ค่ะ ส่วนตัวแม่หงจะชอบน้ำตาลมะพร้าวเพราะมีความหอมหวานอ่อนนุ่มดีค่ะ พอน้ำกะทิของเราเดือดได้สักพักแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมะพร้าวอ่อนมาเทลงใส่เลยค่ะ คนเล็กน้อยแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขนมบัวลอยฟักทองแม่หงก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หากชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ